กรอบหวานกรอบหวาน ลุงลุงปอกลูกนี้ให้หน่อย นานแล้ว
แฟนเพจใช่ไหมครับ อ๋อ ในแฟนเพจนะครับ ที่ แอดมินรับออเดอร์นะครับ ต้องสลับกันนะครับต้องสลับกัน
ลูกค้าลองกดดูจ้าชอบไหมแข็งไปหรือเปล่า
แข่งไปนิ่มไปบอกได้เลยนะครับ สวัสดี FC ทุกคนนะครับ วันนี้บ่าวนิพลพา FC มาอัปเดตผมกับร้านทุเรียนร้านเจ้อ้อมนะครับผม พิกัดอยู่ที่ตลาดนัดเรือบินนะครับอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ หรือไม่ก็ปักหมุดปัก จี พี เอส นะครับ มาที่หน้าร้านเจ้อ้อม ตลาดนัดเรือบินได้เลยครับผม แล้วก็เข้าไปติดตามรับชมในแฟนเพจนะครับ กับร้านทุเรียนร้านเจ้อ้อมตลาดนัดเรือบินนะเพจหลักเพจจริงนะครับ มีคนติดตาม สองแสน
บอกได้จ้ะลูกค้า
กว่าคนนะครับ แล้วก็อีกเพจรองนะเพจเพจสำรองนะครับ คนติดตามก็
มันแล้วแต่คนชอบนะอันนี้เป็นเนื้อกรอบ
หนึ่งหมื่นกว่านะครับหมื่นเจ็ดหมื่นแปดนะครับ
ลูกค้าเจ้านิ่มกว่านี้เลยแข็งกว่านี้บอกได้จ้ะไม่เป็นไรบอกได้
เพจหลักก็ประมาณสองแสนแปดร้อยกว่าสองแสนแปด
กรอบนอกนุ่มใน
หมื่นกว่าคนนะครับ
โอเคกรอบนอกนุ่มในเนาะ
ทางเพจทางร้านก็จะไม่มีการทักไปหาลูกค้าก่อนนะ ลูกค้าก็ต้องทักมาที่แฟนเพจได้เลยนะครับ ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆ อันนี้ก็หาเนื้ออยู่นะครับ โทษครับ
อันไหนอันนี้เหรอลูกค้าชี้ไหนไม่ไม่ไม่มันสุกไหมมันใช้ได้ไหม อ่าอันนี้ก็ได้นะนี่ก็กรอบ
อืม ลูกค้าบอกอยากได้ลูกใหญ่ผู้ใหญ่
บอกไปเลยนะคะ ลูกค้าหกโลสี่ค่ะ ดูได้หมดเลยลูกค้าชอบลูกไหนเลือกได้เดี๋ยวแม่ค้าจอดให้ดู
ต้องเช็คเนื้อทุกลูก นะครับ
หนูออนไลน์ให้ลุงปอกให้ก็ได้นะลูกเดี๋ยวรอแม่แล้วมันจะนาน
สั่ง ออนไลน์ในแฟนเพจได้เลยนะครับ ในแฟนเพจเจ้อ้อมนะครับ
วางไว้เลย
ทุเรียนเจ้อ้อมมีขายตลอดปีนะครับ คนติดตาม สองแสนแปดหมื่น กว่าคนนะครับ เพจหลักนะครับ
เอาเดอร์ห่อให้ดิ
สั่งได้เลย วันนี้ราคาขายอยู่ที่ กิโลกรัมละ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับทุกคน
อ่ะห่อดิครับ อ่าจะเอาสวยแบบไหน
ห่อห่อกันกระแทก
อ่า
ดีๆ ให้ตัวเองซิ่งไปดีๆ <laughs> ให้ตัวเองขี่ไปดีๆ
แล้วแต่คนส่งเลย
ใช่
พอไหมลูกค้า ใหญ่น้อยใหญ่ใหญ่
คนส่ง คนส่งจะได้รู้มุม แอดมินรอรอ
เวลาลูกค้าถามมาผมวางไว้ตรงนี้ตรงนี้ได้รู้ถูกไง
เวลาแดง
มันน่าจะเป็นเนื้อดิบนะคะ ลูกค้าทานเนื้อแบบไหนคะ หนึ่งพันหกร้อยค่ะ
สะใจ
อู้เนื้อหนามากเลย
ชิมก่อน
ขอโทษนะลูกค้า มันก็มันๆแหละมั้งลูกค้าเพราะมันยังกรอบอยู่ใช่ไหมคะ
อ๋ออันนี้คิวนี้กินกรอบเลยใช่ไหมครับเนี่ย กรอบออกไปทางแข็งเลย
ก็ มันก็ทยอยสุกสุกแล้วกินไม่ทันหรือเปล่า
ใช่ไหมแต่ละคนแต่ละคิวกินเนื้อไม่เหมือนกันนะครับผม
เอฟซีจะบางแค บางแคนะลูกค้าเนาะ
นะ มาเลยแผนก แผนกแอดมินรับออเดอร์อยู่ฝั่งนู้น แจ้งได้เลย
หลังบ้านหลังบ้านออนไลน์
ทางแฟนเพจหลังบ้านนะครับ คอยตอบนะครับ
นุ่มในนุ่มในลูกค้าดูลูกเล็กลูกใหญ่จ้าไซส์นี้หมดไหม
แต่คอย ตอบทีละบ้านนะครับ มาตอบพร้อมกันนี่ ย่อมย่อม
เอาลูกเล็กหน่อยลูกเล็กหน่อยเนาะ
เข้ามาฝั่งนี้ได้นะครับตรงนั้นเขาตั้งร้านนะลูกค้า เข้าร่มฝั่งนี้ได้ เข้าร่มฝั่งนี้ได้เลย
ลูกค้าลองกดดูจ้ะ
สองโลขอบคุณค่ะลูกค้าตรงนี้ต้องบอก
ขอบคุณนะคะ
เรียบร้อย
สี่โลสองจ้าพันห้าสิบบาท นี่มีอะไรมัดกันแดดรอหรือยังลูก
ตะกะ เอาไอ้ตะตะเข่ง มัด ป้าบอกเอามัดไอ้ บังลมบังลม มันตีมันมันตีลูกค้า ฝั่งนู้นจะเป็นดิบนะลูกนั้นอะ มุมนั้นนะ
ตรงไหนต่อยาย อ๋อนั่นไม่ใช่ถุงเรานี่ใส่ ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้หนูมาวางไว้ก่อน เอาเนื้อไหนนะกรอบนอกนุ่มในนะ ซื้อมาแล้วเหรอจ๊ะ ยาย เอาซื้อมาแล้ว
เขาอยากได้เพิ่มอยากได้ลูกเล็ก
อ๋อ
แต่ อันนี้ผู้ใหญ่ครับ ต้องจัดผู้ใหญ่ๆแบบนี้
ลูกเล็กกับลูกใหญ่แล้วนะพี่บ่าวเนาะ สี่โล
ใช่ครับ อันนี้
สี่โลสอง
มันก็ ผู้ใหญ่ผู้อวบแล้วนะ สวยๆ อืม
อันนี้นุ่มในไหมพี่บ่าว
เรียบร้อย ตรงไหนครับ
ป้าจะเอาสี่ห้าโล
อืม
โอ้ไม่น้ำไม่ได้หรอไม่
ครับ
โอ้ลูกค้าเดิมนี่โอ้งามงามพี่บ่าว
อืม
ได้ละป้ายก็
เรียบร้อย
อ่ะพี่ดิวแจ้งลูกค้าขอบคุณค่ะลูกค้าเจ้าหกโล
เสียบ เรียบร้อยครับ หกโล
ลูกค้าเจ้าหกโลได้
วันเน้นเน้นหกโลด้วยเหรอ ห้าโล
โอ้ห้าโลหกโอ้ได้ห้าโลหกได้หกเหมือนกันเลยเอาไปค่ะลูกค้า
ห้าโลหก ห้าโลหก ห้าโลหก
ลูกค้าเจ้าหกโล
อ๋อครับผม ห้าถึงหกโล นี่แบบนี้ หรือไม่จะเป็นเนื้อล้วนนะครับ แกะใหม่แพ็คใหม่ แกะใหม่แพ็คใหม่ แกะใหม่แพ็คใหม่เลยนะครับ เนี่ย คิวนี้นะครับผมทุกคน พิกัดตลาดนัดเรือบินร้านเจ๊ทุเรียนเจ๊อ้อมตลาดนัดเรือบินนะครับทุกคน ปักหมุดปัก จี พี เอส ได้เลยนะครับ เอาครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ